จังหวัดกระบี่จัดการแข่งขันศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมวยไทยพร้อมขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยว เมื่อวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายสุวิทย์ สุริยวงศ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานเปิดโครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวให้เกิดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่กิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมวยไทยในแหล่งท่องเที่ยวกับการแข่งขันศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ โดยมีนายวิพุทธวิเศษสิงห์ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยนายภานุศรีวิสุทธิ์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติประจำวิทยาเขตกระบี่ นางสาวอารีวาสนสิทธิ์ผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดกระบี่พันตำรวจโทสราวุธเกาะกลางนายวิมลหนูแก้วประชาสัมพันธ์จังหวัดกระบี่นายเอกชัยกิติธรกุลเลขาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้แทนองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวนางประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมณสนามมวยอ่าวนางแลนด์มาร์คสเตเดียมกระบี่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่ จังหวัดกระบี่โดยสำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดกระบี่เล็งเห็นถึงความสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ของรัฐบาลโดยหยิบยกเอาศิลปวัฒนธรรมมวยไทยมาส่งเสริมและสนับสนุนอีกทั้งจังหวัดกระบี่เป็นเมืองท่องเที่ยวที่เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกหลั่งไหลมาท่องเที่ยวสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติจึงต้องการสื่อสารศิลปวัฒนธรรมมวยไทยสู่สายตาชาวโลกผ่านการจัดแข่งขันศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ภายใต้โครงการส่งเสริมซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวให้เกิดการขับเคลื่อนในระดับพื้นที่ในครั้งนี้ สำหรับการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมมวยไทยในแหล่งท่องเที่ยวสร้างรายได้และกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในชุมชนและส่งเสริมให้เกิดการทำงานแบบบูรณาการในการขับเคลื่อนซอฟต์พาวเวอร์ด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่จังหวัดกระบี่โดยมีเหล่าบรรดาขุนศึกมวยไทยเข้าร่วมการแข่งขันศึกมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์จำนวน แปด คู่ด้วยกัน